สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูกันว่าทั้ง เจ็ด วันจะต้องซื้อเลขอะไร แต่ก่อนอื่นใครที่ฝากแก้วทำบุญเมื่อเช้าอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วย ไปปล่อยปลาหมอไข่มา สี่สิบสาม ตัว แปดร้อยหกสิบ บาทนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันเลยว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรบ้าง วันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนเลยจ้า ที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนนะคะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครอง ถ้าใครมีแฟนง่ายมากซื้อเลขแฟน แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณลองซื้อคนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุดก็ได้ค่ะ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษา แต่ถ้าเราจบมานานแล้วเราจำเลขประจำตัวนักเรียนไม่ได้เกรดเฉลี่ยนักเรียนไม่ได้ ก็ให้เอาเลขของคนใกล้ตัวลูกหรือหลานหรือเพื่อนก็ได้นะคะ วันพุธนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะ เลขการเดินทางใครที่กำลังเดินทางไปต่างจังหวัดง่ายเลย หรือใครที่ซื้อตั๋วเครื่องบินตั๋วรถทัวร์ไว้แล้วก็ดูอันนั้นได้นะคะ วันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยเมื่อคืนนอนที่ไหนซื้อเลขอันนั้นเลยจ้า และคนที่เกิดวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันที่คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ และวันเสาร์ไม่ยากเลยค่ะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ เอ่อ เลขที่ตัวเองชอบ ไม่ต้องคิดเยอะ ซื้อเลขตัวเองชอบนะจ๊ะ